ากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมค่าไฟไหลเป็นน้ำไปข้างนอกเช็คคอมไม่ได้ ลองนี่เลย UgPhone ซึ่ง UgPhone เป็นแอปที่ช่วยให้น้องๆฟาร์มได้สะดวกมากขึ้น โดยตัวแอปจะเป็นระบบ Cloud Phone ทำให้เราสามารถฟาร์มได้ทั้งคืน โดยที่ไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้ แบตโทรศัพท์ไม่เสื่อมและยังสามารถเช็คเกมที่ปล่อยฟาร์มตอนอยู่ข้างนอกได้อีกด้วย โดยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อนทาง UgPhone ก็มีหลากหลายสเปคให้เลือกเช่นกัน โดยพี่แนะนำเจ้า MVIP เพราะมีความลื่นไหลและรองรับได้หลากหลายเกม ปล่อยฟาร์มทั้งคืนแบบชิวๆ ซึ่งมีราคาอยู่ที่วันละ 20 บาทเท่านั้น ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนะครับ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคนดูอีกครั้งด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับพี่เช่นเคยอีกแล้ว วันนี้คลิปนี้พี่ก็จะมาสอนวิธีเทคนิคนะครับ การฟาร์ม reroll ยังไงในอัปเดต 9.0 นะครับ ก็เทคนิคนี้เนี่ยมันก็จะสามารถใช้ได้ในทุกๆอัปเดตด้วย แล้วก็จะมีข้อมูลบางอย่างที่ในส่วนของอัปเดต 9.0 เนี่ยมันเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ก็สำหรับในส่วนของสิ่งที่ผู้เล่นทั่วไปเขาฟาร์มกันก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือสำหรับเป็นความรู้สำหรับผู้เล่นที่กลับมาเล่นนะครับว่าเฮ้ยฟาร์ม reroll ตรงไหนได้บ้าง และตรงไหนควรจะเก็บไว้หรืออะไรไว้ก็ตามแต่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็โอเค เราไปเริ่มกันเลยเนาะก็สำหรับในส่วนตอนนี้นะ ก็จะมีในส่วนของ Rift Shop นะครับ Rift Shop เนี่ยก็คือเราเนี่ยสามารถที่จะเล่น Rift Shop เพื่อเอาแต้มเนี่ยมาแลกตรง trade reroll ได้สำหรับบางคนที่เลิกเล่นไปนานมากๆเนี่ยก็จะจำได้ว่ามันแลกแล้วแลกเลย แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะรีเซ็ตทุกๆสัปดาห์แล้วนั่นเองนะครับ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้ควรจะเก็บแต้มไว้ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ แล้วก็เราจะใช้สัปดาห์หนึ่งประมาณ 500 นะ ก็คือจะแลก 50 ส่วนถ้าสมมุติว่าขี้เกียจต้องมานั่งเข้าทุกๆ 3 ชั่วโมงทุกๆ 3 ชั่วโมง ก็จะแนะนำว่ามันจะมีในส่วนของอีเวนต์ปฏิทินตรงนี้ที่ตัวของ Raiding Rift ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ Rift เนี่ยเกิดทุกชั่วโมงนะครับ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะเก็บง่ายมากๆ แล้วก็แนะนำว่าควรจะเป็นเวลาที่ดองRift Shard ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ เออ ก็คือพยายามเข้าทุกชั่วโมงทุกชั่วโมงทุกชั่วโมงถือว่าอันนี้แจ๋วมากๆเลยครับ โอเค ต่อไปก็ในส่วนของ Boss Event ละกัน Boss Event ตรงนี้ก็หลายๆคนก็รู้แล้วนะครับว่าทุกๆวันพุธเนี่ยจะมีการรี Boss Event นะครับ ซึ่งเมื่อเรารี Boss Event แล้วเนี่ยก็ร้านค้ามันก็จะรีเซ็ตด้วยนะครับผม แล้วก็นอกจากนั้นแล้วมันก็จะมีเรื่องของบั๊กด้วยที่เราเนี่ยสามารถที่จะตื่นเช้ามาเล่นตอน 7 โมงเพื่อที่จะเอาในส่วนของ 40 reroll แรกก่อนได้ แล้วก็หลังจากเราเล่นครบ 40 นั้นนะเราเข้าเซิร์ฟ V แล้วก็เข้าเซิร์ฟธรรมดาเพื่อที่จะรีเซ็ตให้มันเป็น 80 reroll ก็คือ 40 40 ให้เป็น 80 reroll นั่นเองนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโบนัสนะ อันนี้ก็คือสำหรับในส่วนของพี่ว่า หลาย ๆ คนทั่วไปเขาก็ฟาร์มกัน แล้วก็จะมีอันนี้อีกก็คือ challenge หลาย ๆ คนก็รู้แล้วแหละว่าอันนี้มันก็คือแหล่งฟาร์มหลัก ๆ ของ reroll นั่นเองนะครับ ก็จะมีรายสัปดาห์รายวัน แล้วก็รายครึ่งชั่วโมง ตอนนี้เนี่ยเขาจะล็อกเวลาการรีเซ็ตแล้วนะสำหรับรายวันเนี่ยจะรีทุก ๆ 7 โมงเช้านะครับ แล้วก็ regular challenge จะรีทุก ๆ ครึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับพี่เนี่ยตัวของ trade reroll เนี่ยถ้าเป็นเทคนิคสำหรับพี่นะ พี่จะฟาร์มตอนสมมุติว่าปกติเนี่ยมันจะรีทุกครึ่งชั่วโมงก็คือบางคนก็เล่นครึ่งชั่วโมงก็ต้องเข้าทีชั่วโมงหนึ่งก็ต้องเข้าทีใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นพี่เนี่ยพี่จะแนะนำว่าสมมติว่าเที่ยงครึ่งเนี่ยพี่ยังไม่ได้ทำถูกไหมครับพี่จะเข้ามาทำตอนเที่ยง 55 ก็คือทำ challenge ของเที่ยงครึ่งนั่นแหละแต่ทำตอนเที่ยง 55 เพราะว่าตอนเที่ยง 55 พี่ทำเสร็จปุ๊บพี่สามารถทำของบ่ายโมงได้เลย มันจะได้เข้าเกมทีเดียวโดยที่ไม่ต้องเข้าหลายรอบสำหรับคนที่แบบว่า จะมาทำแค่ challenge อย่างเดียวอะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของ Bounty อันนี้นี่คือถ้าคนตันจริง ๆ แล้วก็มาทำได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นพี่บางทีพี่ก็ขี้เกียจ อันนี้ก็เข้าใจได้เพราะว่าบางทีมันก็เปื่อยๆเหมือนกันนะครับโอเคแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของอีเวนต์อีเวนต์ตรงนี้ก็ต้องมาไล่ดูเอานะว่ามันมีอีเวนต์อะไรใหม่ๆบ้าง ส่วนใหญ่อีเวนต์ที่มากับอัปเดตใหม่เนี่ยจะเป็นอีเวนต์ที่เอาไว้อีโวตัวละครให้ทดลองใช้ตัวละครแล้วเราก็จะได้รับเหรียญ currency ของอีเวนต์นั้นมาเพื่อที่จะเอามาแลกในส่วนของเขาเรียกว่าพวก reroll หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ อย่างสมมติอันนี้เนี่ยมันก็จะมีหลากหลายอีเวนต์มาก แต่ว่าอีเวนต์ล่าสุดที่มาเลยก็จะมีในส่วนของตัว first anniversary นะ ก็จะให้ evo ตัวทั้งหมดเนี่ย11 ตัวนะครับผมแล้วก็ถ้าเราทำทั้งหมดแล้วเราจะมีเหรียญทั้งหมด 180 เหรียญ ตรงนี้เนี่ยพอเรากดมาที่ shop ก็จะมีให้แลกโลเหลืองโลลุงโลธรรมดาแล้วก็โลแดงสำหรับผู้เล่นที่กลับมาเล่นใหม่ก็สำหรับโลเหลืองโลลุงโลแดงเนี่ยมันเอาไว้เขาเรียกว่าตีบวกfamiliar นั่นเองนะครับแต่ว่าสำหรับผู้เล่นที่โอเค ก็เล่นมาแล้วก็ไม่น่าจะสงสัยนะว่ามันเอาไว้ทำอะไรก็ลองชั่งดูสำหรับผู้เล่นที่เพิ่งกลับมาเล่นหรือว่าผู้เล่นที่อะไรก็ตามแต่หลักๆ แล้วว่าเอา reroll เป็นหลักก็ได้นะครับแต่ว่าสำหรับผู้เล่นที่เขาสูงๆไปหน่อยก็คือโอเค เรื่อง reroll บางทีเขาอาจจะไม่ได้ต้องการขนาดนั้น แล้วเขามีตัวละครที่พอใช้แล้วอ่ะก็จะไปแลกพวกโลเหลืองโลแดงกันอะไรทำนองเนี้ยแล้วก็ นอกเหนือจากนั้นมันก็จะมีพวกอีเวนต์ตรงนี้ด้วยที่เราจะต้องไปนั่งตามดูนะ ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะเอออันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน อย่างจะมีอีเวนต์อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็จะเป็น recurring decadence นะที่จะมาพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็เมื่อมันมี recurring decadence เนี่ยมันจะมี quest ให้เราเนี่ยเล่นทั้งหมด 25 ตา เราจะได้เหรียญทั้งหมด 20 เหรียญซึ่ง 20 เหรียญตรงนั้นก็จะแลกอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ได้ก็คือเราแลก 20 เหรียญนั้นนะกับ reroll 20 reroll ได้เลยนะครับผมก็แบ่งอัตราส่วนไปก็ได้ บางคนอยากจะได้โลเหลือง 10 อัน โลธรรมดา 10 อันก็สามารถทำได้เหมือนกันอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือสำหรับในส่วนของ เป็นพวก reroll loop ฟาร์มอะไรเงี้ยที่ วันทั่วไปวันธรรมดาเราสามารถฟาร์มได้โอเคนะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปก็คือในส่วนของอัปเดต 9.0 ที่เขาทำการ restock ร้านค้าถาวรมานั่นเองนะครับผมก็โอเค มันมีร้านค้าอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปบอกด้วยนะครับว่าหายังไงหรือว่าเทคนิคการเล่นเล็กๆน้อยๆจากพี่เนี่ยเป็นยังไงนะครับต่อไปก็คือ Command Seal Shop ครับอันนี้เป็นร้านค้ากิลกาเมชนะอันนี้ก็คือจะมีให้แลก 20 reroll นะครับอันนี้จะต้องใช้ Command Seal ในการแลกนะครับผมก็ให้เราเนี่ยเดินมาที่ Story นะครับผมแล้วก็เดินเข้าไป Create Match นะครับแล้วก็ Legend Stage เลย Golden Castle ด่าน 1 ด่าน 2 ด่าน 3 ด่านไหนก็ได้นะครับผมจะมีตัวของCommand Seal อยู่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้พี่แนะนำว่าให้เล่นด่าน 3 ไปเลยนะแล้วก็เอา เอสคานอมาเล่นก็จะดีมากๆเลยนะครับก็เอสคานอก็เป็นหนึ่งในตัว Vanguard ที่หาง่ายที่สุดนะครับก็นี่สามารถฟาร์มได้จากตรงนี้เลยนะ แต่ว่าเราขอไม่ลง detail นะว่าเออเล่นยังไงอะไรเงี้ยก็ไปดูคลิปพี่ได้ครับพี่ทำวิธีการ AFK ไปให้เรียบร้อยแล้วโอเคต่อไปในส่วนที่ 2 ครับส่วนของ Boss Event ใช่ไหมมันจะมีในส่วนของ Curse Shop นะครับก็คือร้านค้าโกโจนั่นเองร้านค้าโกโจตรงนี้ถ้าเลื่อนลงมาข้างล่างเราจะมี reroll ให้แลกอยู่ 50 อันนะครับเราสามารถใช้ Curse Finger ในการแลกได้นะครับ Curse Finger เราสามารถได้ทั้งหมด 2 วิธีหลักๆนะครับก็คือเราเล่น Boss Event ที่เป็นซูคุนะกับอีกอันนึง ให้เราไปเล่น Infinity ด่านชิบูย่าซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีการสุ่มเกิดในส่วนของสุคุนะนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะเกิด 100%นะแต่ว่ามันจะมีโอกาสเกิดอยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าเอาง่ายที่สุดอะจริงๆแล้วว่ามันก็คือเก็บนิ้วจากตัวของบอสอีเวนต์นี่แหละแต่ว่ามันต้องรอวนอีเวนต์มาซึ่งบางทีมันก็นานเกินรอนะโอเคก็ประมาณนั้นโอเคแล้วก็ในส่วนต่อไปอันนี้นี่คือส่วนนี้เนี่ย reroll ที่เป็นร้านค้าถาวรเนี่ยรีมาให้แบบเบิ่มๆเลยนะโอเคเราไปอันแรกเลยครับก็ raid shop ครับร้านของเรนโกคุนี่เลยครับรีนะอันนี้รีทั้งหมด 25 อันอันนี้ก็คือพี่แลกไปแล้วนะครับต่อไป Steel Ball Run Steel Ball Run นี่อันนี้ก็ reset นะครับผมนี่ตัวนี้แล้วก็ตัวของซิดอันนี้ก็ reset เช่นกันนะครับ50 อันอันนี้พี่ยังไม่ได้แลกนะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วมันก็จะมีโลเหลืองด้วยโลลุงด้วยนะสำหรับของซิดนะอันนี้น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นร้านค้าซงจินอูก็จะ reset ในส่วนของ Ant Island ด้วยแล้วก็ Frozen Volcano ด้วยนะครับผม reset ทั้ง 2 อันเลยโอเคสำหรับในส่วนของ raid เนี่ย3ด่านเนี้ยถ้าพี่แนะนำนะด่านแรกด่าน2นะครับสามารถเอาเอสคานอไปเล่นได้เลยนะก็คือเท่าที่พี่ลองเนี่ยมันไม่มีตัวเกราะแล้วก็ถือว่าเล่นง่ายเลยนะครับก็ wave ที่ 16 ก็กด skill เผาของเอสคานอแค่นั้นก็พอแล้วนะครับผมส่วนRune City หรือว่าลงดันซิดเนี่ยก็แนะนำว่าให้เป็นเอสคานอโมนาดนะก็จะเล่นง่ายมากๆเลยครับโอเคประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวซงจินอูอันนี้ก็ถ้าเป็นไปได้ก็เล่นตัวตามดันเลยครับแล้วก็อาจจะต้องดูเทคนิคในการเลือกการ์ดนิดนึงก็คือเลือกการ์ดแชมเปี้ยนการ์ดฮาร์เวสนะครับแล้วก็เลี่ยงการ์ด strong ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะเพราะว่าการ์ด strong เนี่ยเลือกยังไงก็โอกาสแพ้ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะเลี่ยงนะครับต่อไปก็ Frozen Volcano อันนี้ก็เลือกการ์ดตอนเปิดเป็นในส่วนของ Thailand Allies แล้วก็เล่นเป็น Freezer Evo ก็จะง่ายมากๆเลยครับประมาณนี้นะอันนี้ก็คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วก็ส่วนพวกการ์ดเลือกเล็กๆน้อยๆที่เอาไว้เพิ่มแต้มที่จะได้เหรียญอันนี้ก็เป็นแชมเปี้ยนกับ Harvest เหมือนกับการ์ดของ Ant Island เลยนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้นอกเหนือจากนั้นมันก็จะมีเล็กๆน้อยๆอย่างพวกแบบ Comeback Player นะครับ Comeback Player ก็คือผู้เล่นที่ไม่ได้กลับมาเล่นเกิน 3 สัปดาห์นะก็อันนั้นก็มันจะมีทางด้านซ้ายมือข้างบนนี้นะครับซึ่งเราก็สามารถรับ reroll ได้ reroll ที่เราจะได้ก็ประมาณ220 กว่าทั้งหมด 7 วันนะ แล้วก็โอเคส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของอัปเดต 9.0 ที่เพิ่มเข้ามาอันนี้ถ้าเป็นไปได้พี่แนะนำว่าเป็นสิ่งที่ควรจะปล่อย AFK ที่สุดเลยนะก็คือในส่วนของเค้กนะครับผมนี่เค้กก็ให้เราเนี่ยผ่านนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นี่มาผ่านมาให้ได้นะครับก็ ถ้าเป็นไปได้ก็มา AFK ด่านนี้ซึ่งด่านนี้เนี่ยจริงๆมันผ่านประมาณ2นาทีนะ2นาที2นาที20 2นาทีครึ่งประมาณนี้ก็จะได้เค้ก 5,000 กับ gem 30ซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าได้อะไรบ้างนี่มันได้เยอะมากดาวเขียวเอาไว้อีโวตัวละครสามารถ craft เป็นดาวสีได้ ได้ gem เอาไปสุ่มตู้เพชรได้ใช่ไหมได้เค้กเอาไปสุ่มตู้ใหม่ได้ ซึ่งบางคนเนี่ยก็จะงงว่าแบบว่าเออแล้วถ้าผมสมมุติว่าผมได้ตัวครบแล้วทำไมผมต้อง AFK ใช่ไหมครับ นี่เลยครับ เหตุผลของมันก็คือ ถ้าเราสุ่มตู้ Anniversary เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะได้ skin แต่เราเนี่ยจะได้ตัวปกติอะตัวฟ้าตัวม่วง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะได้รับตัวของ Shiny ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเราก็ได้เพชร ซึ่งเพชรเราก็มาสุ่มตู้ธรรมดาได้อีกนะครับ ตรงนี้บวกกับอีเวนท์ที่ในอนาคตมันจะมาก็คืออีเวนต์ของ Shiny คูณ 2 หรือ Something Shiny นะครับ อีกประมาณ 5 วัน 6 วันเนี่ยผนวกกับไอตัวนี้มาแล้วเนี่ยทำให้เราเนี่ยได้ ในส่วนของ Shiny มากยิ่งขึ้นอะซึ่งพอเราได้ Shiny มากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ เราเนี่ยสามารถขาย Shiny เพื่อที่จะเอา reroll ได้ เออ ตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าเหมือนการ AFK เอา reroll ย่อมๆเลยนะ เออ อันนี้น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับใครที่กำลังตามคอนเทนต์อยู่ ถ้าคอนเทนต์อยู่ปัจจุบันประมาณนึงแล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งแหล่งฟาร์ม reroll AFK ได้เลยนะ โอเค แต่ว่ามันอาจจะใช้ดวงนิดนึง แต่ว่าถามว่ามันมีประสิทธิภาพไหมพี่ว่าณตอนนี้นะ มีเป็นการ AFK reroll ที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำแนะนำเนาะ ก็โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ยังไงใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆพี่ด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในวันหน้า สวัสดีนะครับ